โอเคกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ ชาว Fanpage และชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับก็ พบกับฮักเฉียวเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็เป็น EP 2แล้วนะครับ กับการโฟนแกล้งคนนะครับของฮักเฉียวนะครับ ก็ต้องขอบคุณเบอร์ครับที่ได้กันมาครับส่งมาให้หรือ บอกมาครับสำหรับเบอร์นะครับ ก็ ต้องขอบคุณจริงครับไป เริ่มที่เบอร์แรกครับ เป็นแกล้งครับ ชื่อ เฟิร์นนะครับ ชื่อเฟิร์นอยู่ที่โรงเรียนกพศหรือเปล่าครับ น่าจะกพศครับ ก็ โทรไปแกล้งนะครับ ก็เริ่มกันเลยครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลว่า
ใช่เฟิร์นไหมครับ
ข้อนี้ละเป็นยัง
คือ อัน คือเฟิร์นได้ โทรมาหาอานนท์ไหมครับ เมื่อวาน ฮัลโหลครับ
ทำไมนี่จ้ะ
ชื่อฟุกครับ เป็นเพื่อนของแฟนนนท์นะครับ
อ๋อ ทำไมคะ
คือตอนนี้ นนท์กับแฟนเขาผิดกันนะครับเขา แบบว่าไงครับเขา ผิดเพราะเฟิร์นนี่แหละครับ เห็น แฟนอานนท์เขาเห็นเฟิร์นโทรมาแล้วก็พูดอะไรในเฟซนะครับ ผมเป็นเพื่อนของแฟนอานนท์นะครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือเป็นเพื่อนกับอานนท์ค่ะถูกต้องแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรกับเพื่อนเขาไม่ได้คิดอะไรกับอานนท์
ครับ
ก็เห็นอานนท์พูดให้ฟังอยู่ว่า อะไรอะว่าอะไรทะเลาะกันก็ไม่ได้ไปยุ่งเรื่องกับเขาก็ไม่ได้อะไรติดต่อกันแล้วค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แฟนอานนท์เนี่ยมัน ไม่กล้าพูดกับตอนนี้ร้องไห้ใหญ่เลยครับ
ขอพูดกับเขาได้ไหมคะ
อ๋อ เขาไม่สะดวกคุยครับ
ขอคุยกับเขาหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าเขายังไม่สะดวกคุยครับ
อ๋อคือ ฝากบอกเขาหน่อยนะคะว่าไม่ได้คิดอะไรกับอานนท์แค่เป็นเพื่อนกันเฉยๆค่ะ
ครับครับ
เพราะ ว่าคนก็มีคนที่รอดมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
อ๋อครับครับ ใช่แล้วครับ
ค่ะมีคนที่รักอยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมฝากบอกให้ครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อฟุกครับฟุก
ฟุก
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ จบไปครับสำหรับ แกล้งครับเฟิร์นครับชื่อเฟิร์นครับเฟิร์นนี่เป็นเพื่อน ของอานนท์ครับที่เรียนอยู่กฟศนะครับเป็นเพื่อนของแอดมินอานนท์นะครับ ก็สรุปเนี่ยกูชื่อฟุกใช่ไหมเนี่ย หลายชื่อมากเลยแกล้งแต่ละคนเนี่ยก็ไปเริ่ม เบอร์ต่อไปเลยครับเบอร์ต่อไปนี่ ชื่อว่าแพรวครับอยู่กฟศเหมือน กันนะครับเอาเริ่มโทนเลยครับ
ฟังเพลงซ้ำๆเปิดวนไปซ้ำๆเปิดฟังเพื่อให้ย้ำว่าฉันรอเธออยู่ รอที่ฉันนั้นอยาก
ฮัลโหล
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 ใช่แพรวไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่เป็นพ่อของน้องแต้มนะ ที่โรงเรียนกำมะลาไสยลูก
อ๋อค่ะ
น้องแพรวมีแฟนยังลูก น้องแพรวมีแฟนยังลูก
ดีแล้วค่ะ
อ๋อมีเหรอ พ่อเห็นไอ้แต้มนะมันมาคุยให้พ่อฟังทุกวันเลย ว่านี่
ว่า
ว่าแพรวอ่ะ น่ารักนะ ว่าชอบแพรว คือมีแฟนแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ๋อ ถ้าเจอมันเนี่ยก็บอกมันหน่อยนะลูกว่าพ่อรำคาญมันมากเลยลูก โห
ค่ะ
เสียงอะไรวะฮัลโหล
ค่ะ
ถ้าบอกมันก็บอกมันนะลูกว่าพ่อรำคาญมันเหลือเกินกินข้าวไม่รู้จะทำไง ฮัลโหล
ค่ะ
ก็บอกมันนะว่ามีแฟนแล้วไม่ต้องมายุ่งกับเราไม่ต้องไปบอกพ่อนะ ลูก
อ๋อค่ะค่ะ
ทำอะไรอยู่ลูก
ค่ะ
ทำอะไรอยู่
ทำการบ้านค่ะ
อ๋อแต่ไม่กลัวนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชื่อได้ไงเนี่ยโอ้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าไอ้แต้มเจอแผวนี่มึงสวยแน่ครับ
សក់ราวขนาด
โอ้มึง กูเล่นมึงแล้วไอ้แต้ม อ่ะ ก็เฮฮาไปครับไปเริ่มที่ สาย สุดท้ายนะครับเป็นสายสุดท้ายครับชื่อออยครับเรียนอยู่ ก็กฟศมาเลยครับชื่อออยครับ โทรกันเลยครับเริ่มมาเลย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
นี่ใช่เบอร์ออยไหมครับ ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมพี่กู้
ฮะ
ฮัลโหลครับ
ใครเนี่ยคะ
ได้ยินไหมครับ อาร์มครับอาร์ม รู้จักไหม
อ้ำไหนอะคะ
อาร์มอยู่ม.4ไง รู้จักเราไหม
ห้องไหนอะคะ
อยู่ห้องสอง รู้จักเราไหม
อ๋อ
คือโทรมา จะถามว่าออยมีแฟนยังอ่ะ
อ๋ออ๋อยังค่ะยัง
ไม่มีครับ ยังไม่มีหรอ คือเราจะถามออยว่าเราจีบออยได้ไหมอ่ะ ได้ยินไหม จริงๆนะเนี่ย
อ๋อขอโทษนะคะ
อะไรนะ
ไอ้โทษด้วยค่ะยังไม่ไอ้นั่นนะคะ
ไม่เป็นไรถ้ายังไม่ตอบตกลงเป็นแฟนก็เป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าเราโทรหาได้ไหมอ่ะ ได้ยินไหม
ไม่ว่างค่ะตอนนี้ไม่ว่างช่วงนี้ไม่ว่าง
ไม่ว่างทำไมไม่ว่างหรอ ไปเกี่ยวข้าวเหรอ
อ่าใช่ใช่
ว่าเอ้ย ไม่ร้อนเนาะ ร้อนไหมที่บ้าน
อ๋อก็ไม่ร้อน
อ อยรู้จักเฟิร์นไหมเฟิร์นที่อยู่ห้องเดียวกันกับออยอ่ะ
ฮะ
ออยรู้จักคนที่ชื่อเฟิร์นไหมที่อยู่ห้องเดียวกันกับออย
เอ็ม
เฟิร์นครับเฟิร์นผู้หญิง
ผู้หญิง
ครับ
ใครนะคะเฟิร์นเหรอ
เฟิร์นครับผู้หญิงคนที่ชื่อเฟิร์น รู้จักไหม
อะไรนะไม่ได้ยิน
ออยรู้จักคนที่ชื่อเฟิร์นไหมอยู่ห้องเดียวกันกับออยนั่นแหละ
อ๋อเฟิร์น
ครับ คือฝากบอกเฟิร์นด้วยนะว่าตังค์ที่ยืมเข้าไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืนคือเฟิร์นอ่ะยืมตังค์เข้าไปแล้ว5,000ตอนนี้
อ๋อไม่รู้ค่ะ
แต่ว่าใช้มาแล้ว3,000เหลืออีก2,000ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรแต่ว่า เราเห็นเป็นคนรู้จักกันไงก็เลยให้ยืมไป แต่ว่า
อ๋อ
ตอนนี้มันก็ผ่านมา3 เดือนกว่าแล้วแต่ว่าเฟิร์นยังไม่คืนเราเลยเรา ถ้าเราจะทวงต่อหน้าเราก็อายๆไงเราก็เลยฝากบอกออยให้มาทวงไง คือมันจะเสียน้ำใจกันอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเห็นเฟิร์นแล้วฝากบอกเฟิร์นด้วยนะครับ
ต้นหัวหน้าเหรอคะ
ครับใช่ครับเฟิร์นหัวหน้าแหละ
อ๋อค่ะ
คือยืมไปตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่คืนอ่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไร หรือว่าจะเอาไปซื้อยาบ้าก็ไม่รู้ไหม แล้วตอนนี้ออยทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อกำลังทำงานบ้านค่ะ
อ๋อ ทำการบ้านอยู่บ้านเหรอครับ
อ๋อค่ะได้เบอร์มาจากใครอะคะ
ไม่ ออกไปเล่นหน่อยเหรอ
ไม่ค่ะ
ที่บ้านหนาวไหมครับ
ก็ไม่หนาว
ที่บ้านเราหนาวนะเพราะว่าเราเปิดแอร์ กินข้าวเที่ยงยังครับ
แล้วกินแล้วค่ะ
กินแล้ว
เอาได้เบอร์มาจากใครอะคะ
เราขอไม่บอกดีกว่านะเดี๋ยวคนที่ให้เบอร์มาเขาบอกว่าไม่ต้องบอกอะ
พี่โจ๊กเหรอ
อะไรนะครับ
พี่โจ๊กเหรอ
ไม่อยากบอกอะเดี๋ยว เขาบอกว่าถ้าได้เบอร์มาแล้วอย่าบอกออยนะว่าได้เบอร์มาจากใครก็เลย ไม่อยากผิดคำสัญญากับเขา มีคู่กับผมยังเหรอ ออยครับ
ค่ะค่ะ
พรุ่งนี้จะลอยกระทงด้วยกันไหมอ่ะ
อ่า
ออยอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านกับโจ๊กอะไร
อะไรนะครับ
อยู่บ้านกับไอ้บ้านน้องตู
ฮะ
บ้านน้องตู
เหรอ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราโทรไปหาใหม่นะ
ค่ะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
จบไปครับกับคนแกล้งคนสุดท้ายครับ ชื่อออยครับ อยู่บ้านหนองตู่ครับ เป็นอยู่ที่บ้านเดียวกันกับ แอดมินอานนท์เลยครับ โดนมึงโดน จำไม่ผิดน่าจะอยู่บ้านข้างกันด้วยโอ้โหมึงเขาจำเสียงมึงได้ไหมทีนี้ แอดอานนท์ ก็ ขอบคุณทุกคนครับที่รับฟังขอบคุณทุกคนที่ติดตามฮักเสี่ยวมานะครับขอบคุณมากครับก็จบ EP 2เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ